สำนักงานอัยการสูงสุดนะครับมีการแบ่งหน่วยงานราชการออกเป็นหลายส่วนนะครับ ถ้าเกิดตามจังหวัดโดยทั่วไปนะครับทุกจังหวัดก็จะมีสำนักงานอัยการจังหวัดจะรับผิดชอบคดีอาญาคดีแพ่งที่ว่าทางหน่วยงานราชการนะครับ มีข้อพิพาท นะครับ แล้วก็สำนักงานอัยการคดีเยาวชนและครอบครัวจังหวัดนะครับก็จะทำคดีที่เกี่ยวกับเรื่องเยาวชนเกี่ยวกับเรื่องครอบครัวนะครับความรุนแรงในครอบครัวต่างๆและอีกหน่วยงานหนึ่งก็คือ สำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีนะครับจะมีอยู่ประจำทุกจังหวัดซึ่ง หน่วยงานสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธินะครับพูดสั้นๆนะครับเพราะว่าถ้าเกิดพูดยาวชาวบ้านจำไม่ได้หรอกครับ นะครับสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิเนี่ยหน้าที่รับผิดชอบคือการช่วยเหลือประชาชนทุกเรื่อง ทุกข้อพิพาท นะครับ แล้วก็ จะมีแบ่งเป็นเรื่องของการให้คำปรึกษาข้อกฎหมาย การไกล่เกลี่ยข้อพิพาท การจัดการมรดกรวมถึงการ ตั้งผู้อนุบาลกรณีที่ว่ามีคนป่วยคนแก่ ไม่รู้สติสัมปชัญญะและนะครับทำการงานไม่ได้ นะครับ หรือว่าการตั้งผู้ปกครองเด็กนะครับมาหาที่อัยการนะครับ ซึ่งสำนักงานอัยการจังหวัดสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะครับ ของจังหวัดจันทบุรีเนี่ยจะตั้งอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดนะครับ เข้ามาของเรามี การเปิดทำการเนี่ยตั้งแต่จันทร์วันจันทร์นะครับถึงวันเสาร์ ชาวบ้านมักไม่ค่อยรู้กันนะครับก็คือพร้อมให้ความช่วยเหลือ กับทางประชาชน ทุกเรื่องนะครับ มีปัญหาเข้ามาหาอัยการ นะครับ ไม่ว่าเรื่องข้อพิพาทใดๆก็ตามเรื่องทุกข์ร้อนใดๆก็ตามเข้ามาหาทางอัยการนะครับอัยการพร้อมให้ความช่วยเหลือนะครับนี่คือหน้าที่ของพนักงานอัยการ คุ้มครองสิทธิ์นะครับส่วนเรื่องของคดีอาญานะครับ ก็สามารถปรึกษาได้นะครับแต่ ในเรื่องของจะลึกให้ข้อมูลลึกลงไปถึง รูปคดีรูปสำนวน อัยการคุ้มครองสิทธิ์ไม่สามารถให้คำปรึกษาในส่วนนี้ได้นะครับ เพียงแต่ให้คำปรึกษาข้อกฎหมายเป็นกลางได้เท่านั้นเนื่องจากว่า ดุลพินิจในการ ดำเนินการในการพิจารณาสั่งคดีเป็นอีก พนักงานอัยการอีกส่วนหนึ่งนะครับจะไม่ก้าวก่ายซึ่งกันและกันนะครับ ส่วน ข้อกฎหมายอื่นๆปรึกษาได้ทุกเรื่องนะครับข้อเดือดร้อนทุกเรื่องเข้ามาหาเรา นะครับ ทางสำนักงานอัยการยินดีให้ความช่วยเหลือครับ